สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมเมืองที่มีชื่อว่า Ghent นะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่อีกเมืองหนึ่งของประเทศเบลเยียมค่ะ เมืองนี้นะคะในยุคกลาง Ghent เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและมั่งคั่งที่สุดในตอนเหนือของยุโรปค่ะ และในปัจจุบันนะคะเป็นเมืองท่าและเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย Ghent ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Ghent นะคะที่เบลเยียมนะคะ ซึ่งวันนี้เราเป็น one day trip เรามากันที่Castle นะคะ ซึ่งชื่อว่า Castle of the Comtesse right Castle of the Countess นะคะ อันนี้เราซื้อตั๋วที่เป็นเขาเรียกอะไรอะตั๋วสำหรับคนอายุ 26 ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้เราอยู่ที่ราคา 10 ยูโรเนาะ วันนี้เรามากับเพื่อนสาวชาวจีน ฮัลโหล <laughs> นี่นะคะ เวลาซื้อตั๋วเข้ามาเขาจะให้อันนี้นะคะ เป็น headphone นะคะ เป็นหูฟังแล้วก็เครื่องบันทึกเสียงให้เราเข้าไปตามจุดต่างๆ แล้วก็กดนะคะ ตามหมายเลขสถานที่เขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวประวัตินะคะ เดี๋ยวผมพามาชมกัน
ปราสาทแห่งนี้ค่ะเป็นปราสาทที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงยุคกลางนะคะ ซึ่งปราสาทแห่งนี้นะคะก่อตั้งมาโดยเป็นที่อยู่อาศัยของ Count of Flanders นะคะ จนถึงปี 1353 ค่ะ ต่อมานะคะก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำหลังจากเปลี่ยนเป็นเรือนจำก็เปลี่ยนเป็นโรงกษาปณ์นะคะ หลังจากเปลี่ยนเป็นโรงกษาปณ์แล้วก็เปลี่ยนเป็นโรงงานฝ้าย และหลังจากนั้นค่ะก็ได้รับการบูรณาการนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ และเป็นสถานที่สำคัญของเมือง Ghent ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างบนที่เรียกว่าดาดฟ้าสูงสุดของ castle นะคะ มาดูกันโอ้
สำหรับใครที่มาเที่ยวยุโรปนะคะ Ghent ประเทศเบลเยียมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดสำหรับใครที่ชื่นชอบในสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่และที่สำคัญค่ะ สามารถเดินชิลๆตามเลียบคลองของประเทศนี้ได้เลยค่ะ ครั้งหน้าเราจะพาไปเยือนเมืองไหนประเทศไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอครั้งต่อไปค่ะ